เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูการนับคะแนนในจังหวัดเลือกตั้งทางภาคตะวันออกกันหน่อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดชลบุรีนะครับ นี่เป็นจังหวัดใหญ่ เป็นจังหวัดท่องเที่ยว เป็นจังหวัดเศรษฐกิจ มีพื้นที่สำคัญอย่างพัทยาก็อยู่ในจังหวัดนี้ด้วยนะ และที่สำคัญจังหวัดนี้เนี่ยเป็นการต่อสู้กันระหว่างบ้านใหญ่คุณสนธยาคุณปลื้มนะครับกับบ้านใหม่คุณสุชาติชมกลิ่น
ใช่ ใช่ครับ
คราวที่แล้ว2คนนี้จับมือกันสู้ในนามพลังประชารัฐก็กวาดเรียบแต่ครั้งนี้แยกกันสู้ซะแล้วพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติซึ่งแคนดิเดตนายกของสองพรรคก็ถูกมองว่าเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วต้องมาห้ามหันกันเองด้วยนะครับไปดูว่าบรรยากาศการนับคะแนนที่นั่นจะดุเดือดน่าตื่นเต้นกันขนาดไหนนะครับซึ่งทางด้านผู้บัญชาการตำรวจแห่งขออภัยครับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
ครับ
2 ก็เตรียมที่จะสรุปนะครับสำหรับการเหตุการณ์กระทำความผิดแล้วก็กำชับเจ้าหน้าที่นะครับให้ดูแลความเรียบร้อยตลอดการนับคะแนนติดตามบรรยากาศทั้งหมดกับผู้สื่อข่าวของเราคุณปานชัยสารการรายงานมาจากศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองชลบุรีเขตเลือกตั้งที่1ครับเชิญครับ
มาติดตามบรรยากาศการนับคะแนนกันสดๆนะครับที่หน่วยเลือกตั้งที่ 1 เขตเลือกตั้งที่ 1 ที่จังหวัดชลบุรีครับบรรยากาศขณะนี้นะครับเรียกได้ว่าดุเดือดเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าชลบุรีนะครับถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีการแข่งขันค่อนข้างสูงเรียกได้ว่าสู้กันแบบถึงคิกถึงขิงเลยทีเดียวครับตอนนี้นะครับประชาชนจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับมาเฝ้ารอแล้วก็มาติดตามบรรยากาศการนับคะแนนกันแบบสดๆนะครับโดยบรรยากาศหลังปิดหีบเลือกตั้งก็มีประชาชนทยอยเดินทางมาติดตามการนับคะแนนแล้วก็มาร่วมสังเกตการณ์นะครับเพื่อให้เกิดความโปร่งใสและยุติธรรมโดยแต่ละหน่วยนะครับจะมีการนับคะแนนให้เสร็จสิ้นที่หน่วยแล้วก็จะมีการรายงานสรุปผลคะแนนให้ประชาชนทราบเบื้องต้นจากนั้นนะครับประธานกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งจะนำผลคะแนนไปส่งในหน่วยหรือว่าในเขตของตนเองนะครับส่วนบัตรเลือกตั้งล่วงหน้านะครับหลายคนถามว่าจะมีการเอาออกมานับอย่างไรบ้างนะครับที่มีการเลือกไปในวันที่ 7 พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยจะมีการถูกออกมานับนะครับณบริเวณศูนย์รวมคะแนนของแต่ละเขตโดยจะมีคณะกรรมการนะครับที่ได้รับการแต่งตั้งไว้เป็นคนนับผลคะแนนเมื่อแล้วเสร็จแล้วนะครับก็จะนำคะแนนมารวมกันคาดว่าประชาชนจะสามารถทราบผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการในเวลา 22 นาฬิกานอกจากนี้นะครับสำนักงานกกต.ประจำจังหวัดชลบุรีครับเดี๋ยวจะมีการลงผลคะแนนทางเว็บไซต์แบบเรียลไทม์อีกด้วยสามารถติดตามดูผลคะแนนได้ทาง Facebook ครับ
กรรมการนับคะแนนอีกชุดหนึ่งนะคะก็นับที่เขตเลือกตั้งที่ประกาศไว้นะคะ แล้วก็เอามารวมคะแนนกันที่เขตเลือกตั้งค่ะ คาดว่าประกาศผลอย่างไม่เป็นทางการนะคะก็ไม่เกิน 4 ทุ่มแล้วก็ในเว็บไซต์ของสำนักงานกกต.จังหวัดชลบุรีก็ใน Facebook นะคะก็จะลงลิงก์นะคะที่ว่าจะดูผลแบบเรียลไทม์แต่อย่างไม่เป็นทางการนะคะก็สามารถดูได้ค่ะ
ขณะที่พลตำรวจโทอิทธิพลอิทธิสารรณชัยนะครับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 พร้อมคณะนะครับได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมหน่วยเลือกตั้งนะครับบริเวณศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองชลบุรีเขตเลือกตั้งที่1นะครับโดยบรรยากาศตอนนั้นก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับพร้อมกับมีการเปิดเผยนะครับถึงเหตุกระทำความผิดกฎหมายในการเลือกตั้งในพื้นที่ของจังหวัดฉะเชิงเทราระยองและชลบุรีว่าขณะนี้นะครับพบการกระทำความผิดเช่นการถ่ายรูปการฉีกบัตรเลือกตั้งโดยภายหลังการปิดหีบนะครับกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 จะมีการรายงานเหตุการณ์การกระทำความผิดภาพรวมทั้งหมดนอกจากนี้นะครับยังมีการเฝ้าระวังเหตุหลังปิดหีบเลือกตั้งด้วยโดยมีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับดูแลความเรียบร้อยในการนับคะแนนด้วยเพื่อที่จะให้การนับคะแนนนั้นเป็นไปอย่างบริสุทธิ์และยุติธรรมครับ
ส่วนเรื่องความเรียบร้อยนะครับใน เขตเลือกตั้งต่างๆนะครับทั้งจังหวัดชลบุรีแล้วก็อีก7จังหวัดนะครับรวม8จังหวัดนะครับก็มีบางจังหวัดที่มีการกระทำผิดเช่นจังหวัดระยองจังหวัดสระแก้วนะครับอันนี้ในคูหาเลือกตั้งนะครับมีการฉีกบัตรมั่ง นะครับแล้วก็มีการถ่ายรูปนะครับ ในคูหาเลือกตั้งบ้างนะครับก็เราก็ดำเนินการตามกฎหมายไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวตอนหลังจากนี้ไปนะครับตอนทุ่มหนึ่งผมก็จะสรุปนะครับเรื่องสถานการณ์ทั้งหมดนะครับว่า ในภาพรวมนะเป็นยังไงนะครับมีการผิดเกิดขึ้น
คุณผู้ชมครับสำหรับหน่วยเลือกตั้งที่1นะครับมีการนับคะแนนนะครับเพิ่งจะนับมา 20 นาทีเท่านั้นเองนะครับขณะนี้นะครับผลการนับคะแนนยังอยู่ในการสูสีนะครับยังดูไม่ออกนะครับว่าพรรคไหนนะครับจะมีคะแนนนำหรือว่าห่างไกลมากเท่าไหร่คงต้องรอในเวลา 23 นาฬิกาหรือว่า 24 นาฬิกานะครับแล้วก็จะมีการติดตามแล้วก็อัปเดตให้ทราบอีกครั้งหนึ่งในส่วนของการนับคะแนนในครั้งนี้นะครับหากว่าประชาชนจะทักท้วงนะครับว่ามีข้อผิดพลาดก็สามารถทักท้วงได้เลยนะครับโดยประธานกรรมการนะครับให้สิทธินั้นทันทีครับปานชัยสารการ NBT ภาคกลางรายงานจากจังหวัดชลบุรีครับ
ขอบคุณครับคุณปานชัยครับนี่แหละฮะพื้นที่ของจังหวัดชลบุรีอย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่นะครับเป็นการต่อสู้กันหลักๆเนี่ยก็คือระหว่างบ้านใหญ่คุณปลื้มที่คราวที่แล้วอยู่พลังประชารัฐแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยคุณปลื้มเขายกบ้านไปอยู
ครับ อืม ครับ ตอนนี้ ไปอยู่ค่ายแลนด์สไลด์ไง่
ค่ายแลนด์สไลด์ไปอยู่เพื่อไทยแล้วนะ
อืม ครับ
ก็จะมี อีกอันหนึ่งก็คือบ้านใหม่ของคุณสุชาติชมกลิ่นก็ไม่อยู่พลังประชารัฐแล้วเช่นเดียวกันก็ย้ายบ้านอีกนะไปอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติไปอยู่กับลุงตู่ซะแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยสองพรรคนี้มาต่อสู้กันเป็นหลักแล้วในแต่ละเขตคนก็จะมองว่าเป็นการต่อสู้ของสงครามตัวแทน
ครับ ก็ย้ายบ้านอีกเหมือนกัน อืม ครับ ครับ
ระหว่างบ้านใหญ่กับบ้านใหม่แต่ก็ต้องระวังนะครับเพราะว่า
อืม
กระแสพรรคที่มาแรงมากๆตอนนี้ก็คือก้าวไกล
<laughs> ครับอาจจะเป็นตาอยู่แทรกขึ้นมาหรือไม่อย่างไรอืม
คือ ใช่เลยอาจจะต้องระวังพรรคตาอยู่แทรกเข้ามา